เงียบเลยนะครับ เปิดแอร์ เสร็จ DAIKIN 9,000 BTU อาการสตาร์ทไม่ออก พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ เงียบแล้ว นี่นะครับ โมเดล อาการก็คอมสตาร์ทไม่ออก พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ DAIKIN เปลี่ยนอะไหล่ไปแล้ว เดี๋ยวรอ สั่งจ่ายก่อน หมุนแล้วนะครับ สาเหตุนะครับ ก็คือว่ามันเป็นแคปรัน 3 ทางนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่า magnetic เสีย ไม่ใช่นะ ตัวนี้ แคป 3 ทางนะครับ โอเค ครับผม ขอบคุณครับ